กาย
ทุกคน ทุกคน ฉันเห็นมังกรหลั่งน้ำตาในนิมิต
ฮะ
ฮะ
ว่าอะไรนะคะพี่กาย
แกเห็นอะไร เล่ามาให้หมด
คือคือคือว่าภาพในนิมิตอ่ะมันไม่ได้ปฏิปต่อกันแต่ว่าฉันเห็นมังกรหลั่งน้ำตาจริงๆ
แล้วนอกจากมังกรหลั่งน้ำตาแกเห็นอะไรอีกบ้าง
ป่าสีแดง ชุดไดโนเสาร์เป่าลม
ฮะ
ชุดไดโนเสาร์เป่าลม คืออะไรวะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะก็อย่างที่ฉันบอกอ่ะภาพมันไม่ปฏิปต่อกัน
ป่าสีแดง น้ำตา คิดออกแล้วค่ะหรือถ้ามังกรจะหลั่งน้ำตาต้องพามังกรขึ้นไปโลกยักษ์คะ
จริงด้วยบนโลกยักษ์อ่ะต้นไม้มันเป็นสีแดงนี่หว่า งั้นแบบเนี้ยเราต้องรีบพามังกรขึ้นไปโลกยักษ์แล้ว
แล้วเราจะไปยังไงในเมื่อท่านธรณินตอนนี้ไม่มีเวทแล้ว
ไลลา นะเกือบลืมไปเลยนะ ป้าชื่นจิตโทรมาเมื่อวานนี้ จะให้ไลลาเนี่ยไปมอบรางวัลให้กับเด็กดีเด่นวันพรุ่งนี้ นี่ดีนะที่โทรมาไม่งั้นน้าลืมแล้วเนี่ย
งานเด็กดีเด่นที่จัดทุกปีเหรอคะ
ใช่ ปีนี้มีธีมด้วยนะ เดี๋ยวป้าชื่นจิตจะส่งรูปมาให้ดู มาพอดีเลย ดูสิธีมอะไร โอ้โห ธีมปีนี้ คือสัตว์โลกล้านปี เลือกธีมนี่ไม่ดูเลยนะ ว่าหาชุดยากแค่ไหนเนี่ย
แม่ครับแม่ครับ ขอดูหน่อยครับ
มีอะไรคะพี่แจ็ค
เนี่ย เป็นชุดไดโนเสาร์เป่าลม เหมือนที่กายเห็นในนิมิต
เฮ้ย จริงๆด้วยค่ะหรือว่าพลังของท่านธรณินจะอยู่ในงานนี้คะ
ฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ งานพรุ่งนี้เราก็ต้องไป เพราะเราต้องช่วยเอาพลังของท่านธรณินกลับมา เพื่อไปเปิดประตูโลกยักษ์